สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงการงานการเงินให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าในเดือนกันยายนการงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเหมือนเดิมอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันหรือเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะถ้ายังไงจิ๊บจะขึ้น ไลน์ แอดสำหรับการนัดหมายดูดวงส่วนตัวไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ติดต่อเข้ามาได้ในการดูดวงส่วนตัวนะคะมา ชาวราศีกรกฎน่าจะอยากรู้กันแล้วว่าการงานของคุณในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ภาพรวมโดยส่วนตัวของคุณคุณทำงานไปเรื่อยๆนะ คุณทำงานของคุณไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาของการทำงานมันไม่ค่อยพอในช่วงนี้ อย่างเช่นโครงโครงการมันน่าจะจบอีกสามเดือนอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันไม่สามารถที่จะจบได้ภายในระยะเวลาแค่นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือเวลาในการทำงานมันน้อยกว่าที่มันควรจะเป็น มันทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะงั้นก็ทำไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่อาจจะคาดหมายได้ว่ามันน่าจะเสร็จไม่ค่อยทันก็ตามนะคะ แล้วก็ลักษณะของงานในช่วงนี้จะเจองานที่เกี่ยวกับงานที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังอีกอย่างนึงค่ะในเดือนกันยายนอาจจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ หรือไม่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาหนักค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ มาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดระยะเวลาในเดือนกันยายนเลย แต่ว่าแม้มันจะดูมีอุปสรรคทั้งเรื่องปัญหาของเวลาที่ไม่ค่อยพอ แล้วก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบๆตัว แล้วก็เป็นโครงการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มต้นทำนะคะ แต่ว่าไพ่บทสรุปดีค่ะ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ของ The World นะคะ แปลว่าคุณมีโอกาสที่งานที่ส่งมาเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้อย่างดี และโดยเฉพาะอาจจะมีโอกาสที่จะติดต่อกับต่างประเทศ ต่างชาติ หรือเอ่อเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถในการ กระจายเสียงข่าวสารติดต่อสื่อสารกับคนทั่วๆไป น่าจะประสบความสำเร็จดีเลยนะคะสำหรับในเดือนกันยายนแต่ว่าคุณต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวในการแก้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็ใช้ความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาค่อนข้างเหนื่อยค่ะต้องเข้าแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ งานประสบความสำเร็จดีค่ะ แต่ว่าต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอ่ะและชาวราศีกรกฎคิดอย่างไรเกี่ยวกับงานของตัวเองในเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีกรกฎคิดแบบนี้ค่ะ คิดว่าไอ้เรื่องที่มันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอุปสรรคปัญหาต่างๆ ชาวราศีกรกฎรู้สึกว่า อยากพักจังเลย หรือว่าจะหยุดมันก่อนดี หรือว่าจะเลื่อนมันไปก่อนดี หรือว่าจะพักมันไปก่อนดี ชาวราศีกรกฎรู้สึกอึดอัดมากเลยในเรื่องนี้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี อยากพัก อยากพักไปเลยดีไหม เลื่อนมันไปก่อนเลยดีไหม ชาวราศีกรกฎรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ว่า ชาวราศีกรกฎเองได้ไพ่ใบนี้เป็นบทสรุปนะคะ ชาวราศีกรกฎรู้สึกผิดหวังเสียใจเก็บความเจ็บช้ำเกี่ยวกับคำตำหนิต่างๆที่มันเกิดขึ้นไว้กับตัวเองนะคะ แน่นอนมันมีอุปสรรคเข้ามา มีปัญหาเข้ามา คำตำหนิต่างๆมันย่อม ถาโถมมาด้วยนะคะ แต่อยากบอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎยังรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่า เครดิตของคุณดี ความเชื่อใจจากสถาบันต่างๆ หรือคนที่คุณทำงานด้วย หรือบริษัทต่างๆ หรือลูกค้าต่างๆให้เครดิตคุณดี ค่อนข้างเชื่อใจคุณอย่างมาก และตรงนี้แหละที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำงานต่อไป คุณรู้สึกอยากทำงานต่อไป แล้วก็ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคผ่านมันไปได้ นี่คือความคิดของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎว่าคุณคิดยังไงกับงานของคุณในเดือนกันยายน มาดูกันว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าชาวราศีกรกฎควรทำยังไงเกี่ยวกับงานของตัวเองในช่วงเดือนกันยายนนะคะไพ่บอกว่าบางทีเนี่ยถ้าแก้ไขปัญหาหนักๆไม่ไหวให้ปรึกษาผู้ใหญ่ หรือผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความรู้เฉพาะด้าน ให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะคะไพ่บอกแบบนี้เลยไพ่บอกว่าให้หาคนที่มีความรู้มากกว่า หรือเป็นที่ปรึกษาเราได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีคุณวุฒิสูงกว่าเรานะคะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันย่อมมีแน่นอน แต่ว่าให้ชาวราศีกรกฎทำไปเรื่อยๆไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆทำแบบชนิดที่ว่าไม่หยุดทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะแล้วมันจะประสบความสำเร็จและดีเอง นี่ไพ่บอกว่าให้คุณทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็ลองเปลี่ยนหาอะไรที่มีความสุขทำดู แต่ทุกอย่างคลุมไว้ด้วยไพ่ใบนี้ ไพ่บอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคุณทำไปเรื่อยๆมันมีปัญหาอุปสรรคให้เข้าหาผู้ใหญ่แต่ว่าไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังต้องรับผิดชอบหน้าที่ของคุณอย่างเสมอต้นเสมอปลายไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีเองไพ่บอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะคะสำหรับการทำงานแน่นอนมันย่อมมีอุปสรรคปัญหาสู้ต่อไปแล้วทำมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จต่อไปไปดูเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎกันต่อเลยค่ะ การเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูกันบ้างว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนะคะ การเงินในภาพรวมชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ต้องดูแลตัวเอง หรืออาจจะต้องดูแลครอบครัวด้วยนะคะ มีภาระต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงินภาพรวมของทั้งบ้านทั้งครอบครัว เรียกว่าเป็นหัวหลักหัวแรงของครอบครัวนะคะ หรือว่าต้องดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่อยากจะบอกว่าไพ่บทสรุปค่ะดีมากๆเลยนะคะ การเงินไหลสะพัดค่ะ แปลว่ามีรายได้เข้ามาแน่นอนหมุนเวียนเงินเข้ามาเยอะออกไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่แน่นอนค่ะยังมีเงินเข้ามาหมุนเวียนดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์ งานเกี่ยวกับการบริหาร งานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะคะ จะได้เงินดีค่ะ แล้วก็ สามารถสร้างความมั่งคั่ง มั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองได้มากมายเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างจะมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกรกฎ แต่ให้ระวังอยู่อย่างนึงค่ะ เงินที่คาดว่าจะได้รับ เงินที่รออยู่ว่าจะได้รับบางอย่าง อ่า อย่างเช่น เงินที่เราเอาไปปล่อยดอก เงินที่เราให้เขายืม เงินที่มันไม่เกี่ยวกับการทำงานที่เราคิดว่าเราจะได้รับอะค่ะ มันจะไม่ได้รับหรือติดตามทวงหนี้ได้ยากนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในเดือนกันยายนให้ระวังอีกสักนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องของบ้านหรือรถหรือทรัพย์สินที่อาจจะพังเสียหายทำให้ต้องใช้เงินก้อนในการรักษาทรัพย์สินนั้นๆไว้นะคะ มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะคะ อ่ะ มา งั้นมาดูกันต่อว่าไพ่แนะนำเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อกี้เป็นสภาพทั่วๆไปที่จะต้องเจอในเดือนกันยายนนะคะ ต่อมาไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่าลูกค้าคุณเยอะ กำไรคุณจากการค้าขายเยอะ อ่า ทำงานอะไรก็ตามมันจะประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าอยากให้มันเยอะกว่านี้ค่ะแนะนำให้บริจาคทรัพย์ บริจาคเงิน ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น อืม ขึ้นขึ้นไปอีกอะ คือ คือช่วงกันยายนบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎทำเงินได้เยอะนะคะ เพียงแต่ว่าจะสูญเสียเงินก้อน แล้วก็เงินที่มันนอกเหนือจากการทำงานที่อยากจะได้ หรือคิดว่าควรจะได้มันจะไม่ได้รับถูกดึงไว้แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเพิ่มการบริจาคทรัพย์สินช่วยเหลือคนอื่นเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วย จะทำให้คุณมีลูกค้าหรือกำไรเพิ่มมากขึ้นไปอีกเนาะ แล้วไพ่ก็บอกว่า เอ่อ ให้ระวังด้วยเหมือนกันค่ะ เนี่ย ตอกย้ำแบบเดิมนะคะ จะเกิดความขัดแย้งเกิดจากการที่ไม่ได้รับเงินบางอย่างนะคะ เงินบางอย่างมันยังมาไม่ถึงยังเป็นไปไม่ได้อาจจะถูกยื้อเอาไว้ แล้วมันก็จะเกิดความขัดแย้งในเรื่องนี้นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่างอื่นดีค่ะ ให้ระวังเงินที่ไม่เกี่ยวกับการทำงาน อาจจะมีโอกาสถูกเบี้ยวในช่วงเดือนนี้ แต่อาจจะได้ในเดือนหน้าก็ยังไม่รู้เนาะ ไปรอลุ้นเดือนหน้าต่อไป ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้จิ๊บด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ